สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ เชียงใหม่ครับอันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะครับ ผ่านมา 6 เดือนนะครับ ก็ พอดีกลับมาแล้วก็มีปัญหา <laughs> ตอนนี้ มีปัญหาที่ตัวปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ มีปัญหา มันน้ำไม่ขึ้นแทงนะครับ นี่นะ ดูกัน submerse นี่นะ5 นิ้วก็ ไฟก็ อยู่ที่ 81 โวลต์นะครับ ตอนนี้จะมีลงไปแทงไอ้ลงไปข้างล่างได้ วิ่ง ไปแทงไม่มีน้ำ แล้วปัญหาก็คือต้นทุเรียน ที่กล้าไว้จะมีปัญหาเนี่ยเปิดตัวนี้จะมี ขึ้นอยู่นะ ขึ้นนะครับ แต่ว่า บางทีเราอยากได้แรงๆ ก็จะมีปัญหา ตอนนี้แม่เขาก็มีปลูก ยางพาราผ่านมา6 เดือนนะครับ ทุเรียนก็ว่ากันอีกทีนึง หลายโครงการ หน้าแล้งก็ต้องลดเหมือนกันนะ ต้นยางตายเหมือนกันนะครับ นี่ก็ วันที่ 5 นะครับ 5 มกราคมปี 2506 2567 นะครับ ก็มีหลายอย่างแต่ท่านที่สำคัญต้องมีน้ำนะครับ ทำเกษตรทำอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้น้ำ เนี่ย ถ้าไม่มีน้ำ ต้นพันธุ์ที่กล้าไว้ก็จะเสียหายนะครับ นี่นะ ยืนต้นตายนะทุเรียนก็ ยางก็ มีร่มกล้วยอยู่ เนี่ยไม่รดน้ำนะครับเนี่ย ตอนนี้หน้าแล้งก็อย่างนี้ก่อนลกๆไปก่อน เดี๋ยวต้องเอาน้ำก่อน นี่ครับปัญหาเดี๋ยว อาจจะบังนะ นี่ครับ บังไป3แผงเลยนะครับ นี่นะแต่ก่อนต้นเตี้ยๆไม่เท่าไหร่ แต่ปัญหามะละกอก็เต็มต้นเลยนะครับก็ต้องทำใจนะครับ นี่นะ ปลูกไว้ก็เป็นลูกหมดแล้วนะครับมะละกอ ออกลูกทุกต้นนะครับ โอเคนี่ปัญหาจาก การใช้งานจริงนะครับ โอเคใช่ไหมเราคงต้อง ตัดต้นมะละกอนะฮะเราผลักไปทางโน้นนะฮะ มีทางเดียวต้องตัดนะครับ ไม่ตัดไม่ได้ฮะเดี๋ยวใช้เสียมนี่แหละพาก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวให้มันต่อเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ขอตัดแป๊บหนึ่ง2ต้นเลยนะครับ เราไปดูโวลต์อีกที ปัญหามันลดทั้งโวลต์ทั้งแอมป์นะครับปัญหาแอมป์ก็ลดด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ตัดไปแล้ว1ต้นนะครับ นี่เสียงน้ำ ขึ้นแทงแล้วครับ ได้ยินเสียงนะครับ นะครับ นี่ก็ตัด2ต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวตอก็เดี๋ยวมันก็งอกใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยตอนไปปลูกที่อื่นได้ นะครับถ้าเราได้สายพันธุ์ดีๆ โอเคครับก็จะมีไอ้เม็ดมะละกอหน่อยตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดแผงนะหน้าแล้งเนี่ย ฝั่งนี้ก็เต็มนะครับ หญ้านี่ไม่ได้ตัดเลยนะครับ ฟังเสียงน้ำเอาแล้วกัน น้ำมาแล้วครับ ใครเปิดไว้เลย สปริงเกอร์ รกนะครับไม่ได้อยู่เนี่ย เราไม่มีน้ำด้วย ตอนนี้ก็ออกลูกทุกต้นนะมะละกอ หน้าแล้ง นี่เราก็มีวางไปโน่นนะท่อ มะพร้าวก็โตแล้วครับไม่มีวัว กินใบก็โตแล้วครับ น้ำหอมเนี่ยนะ แซมกับกล้วยนะนี่ก็มียางพารา เดี๋ยวทุเรียนเขาว่ากันอีกทีหนึ่ง มันไม่มีคนรดน้ำนะฮะ สปริงเกอร์ก็มีวางไม่มีก็ รดต้นกล้วยต้นยางพาราไปก่อน นี่นะครับ บรรยากาศ พาเที่ยว ไปด้วย น้ำนี่มายังมาแล้วนะครับ ก็มี ต่อน้ำนะครับ ไป บ้านสวนของญาติๆด้วยนะครับก็ปีสี่ไปโน่นนะครับฝั่งโน้น ก็ค่อยๆทำนะครับ งบน้อยก็ค่อยๆทำไปเรื่อยนะครับ นะฮะ เนี่ยถ้าน้ำไม่มีก็กองน้ำก็จะไม่มีน้ำนะครับ น้ำออกนี่อยู่นะครับ ของไส้ไก่เหมือนกัน อย่างไม่มีน้ำก็ จะลำบากเหมือนกัน เดี๋ยวให้ทำใหม่นะอย่าง ไล่ปิดเช็คน้ำกันนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้มาดูโวลต์ทีนะครับ ตัวนี้ 92 93 โวลต์นะแอมจะเพิ่มเนี่ย เมื่อกี้มันบังอยู่3แผงนะครับ แผงก็แผง340 วัตต์นะครับ ต่ออนุกรมกัน5แผงนะครับ โวลต์ร้อยก็อยู่ที่200 โวลต์นะครับ รันก็แล้วอยู่เท่านี้นะครับ 92.3 ก็ระวังกันด้วยครับ เผื่อใคร บางทีมันติดแต่ว่าน้ำมันระยะไกลไม่ได้กำลังไม่ได้นะครับ แอมไม่ได้ ก็คือสูบลงบ่อได้ แต่ว่ามันดันไประยะสูงๆไม่ได้นะครับ ระยะ100 เมตรไม่ได้นะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับรับชมงาน น้ำเรา เก็บปัดกวาดห้อง บ้านสวนนะครับ ไม่มีน้ำลำบากครับ แห้งหมดครับ